สวัสดีครับผม มาอีกแล้วครับอ้ายอูเฉย Channel ครับผม มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน นี่ครับโจ๊กจับบัตรคิว ของดีเมืองขอนแก่นครับโอ้มันของดี ของแซ่บของเมือง ของจังหวัดขอนแก่นครับผม ผู้ใดมาฮอดขอนแก่นแล้วก็ต้องกิน โจ๊กจับ บัตรคิวครับผมถ้าบ่มากินก็แสดงว่าเออก็มาฮอดอยู่นั่นล่ะแต่บ่ได้มากินซื่อๆนะครับ อันนี้จับผสมต้มเส้น อืม ช่วยดูครับฉ่ำๆว้าว ฮ้อนๆครับผม มีหมูยอน้ำ ตีนด้วยครับตีนตีน ตีนไก่ นะครับแซ่บๆครับผมสดฮ้อนๆเบิ่งครับ โอ้ มา อืม สุดยอดครับ เบิ่งเส้นเบิ่งเส้น อืมเส้นเส้นนี้ต้องใส่ส้อมครับ มันมี นี่มีไก่ฉีกความครับผม ไก่ฉีกด้วย มาครับแซ่บๆครับ อืม อืม กระดูก อืม นี่ครับ ตอนเลือดครับผม อืม นุ่มครับ อืม จับอันนี้จับผสมต้มเส้น อืม นี่ครับ ที่เด็ดครับผม กระดูกหมูต้ม อืม เปื่อยดีครับ อืม ครับเห็นไหมครับมาเลยมา อืม อันนี้ ปรุงตามรสตามใจชอบเลยนะครับผม นี่ครับ เต็มเต็มคำครับผม <coughs> มีตีนมีเลือดมีไก่สีความ ละลายในปาก นี่ครับ เล้งครับ เปื่อยดีครับ ตีนไก่ นี่ครับ ตีนไก่ครับผม ละลายในปาก มาครับ อืม เปื่อยดีเลยครับ เบื้องเส้นครับ วุ้นเส้นครับ เส้นนุ่มๆครับผมมาครับผม เลือดครับ เต็มปากเต็มคำครับ นะครับ ไก่ฉีกกับหมูยอครับผม เต็มๆครับ มาครับผม บอกเลยว่าสุดครับ ตีนไก่เปื่อยๆครับผม มา จังใดคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ด้วยครับผม กด Subscribe กดติดตามด้วยครับผม ขอบคุณหลายๆครับ